มอบพร้อมกันวันนี้ 5 คันครับผมทีมงานแบงค์สามเหลียวโต้ครับวันนี้มาเจอคันแรกกันหน่อยครับนี่ Ford Ranger นะนี่คันแรกนะครับไมล์แค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะรถปี 2023 ครับนี่ครับ Ford Ranger ครับคันแรกนะคันที่ 2 ครับผมวันนี้เรื่องยามดีครับ Honda City ตัวใหม่ล่าสุดครับไมล์แค่ 8,000 กิโลครับนี่นะรถปี 2023 เหมือนกันครับวันนี้ส่งมอบพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกันเลยครับหมด 5 คันครับติดต่อกันเลยมาคันที่ 3 กันหน่อยครับไฮไลท์เลยนี่ครับ Honda Accord คันนี้ครับส่งมอบลูกค้าเลยนะคันนี้ออกห้างป้ายแดงราคา 1,800,000 บาทครับวันนี้ส่งมอบจัดไปแค่1,100,000 บาทเท่านั้นเองนะคันนี้ไมล์นิดเดียวครับสวยด้วยนะดูครับรถพรีเมียมเลยตัวท็อปสุดเลย นี่ครับโอ้โห นี่ครับทีมแบงค์สายโต้บอกไม่ธรรมดาครับแต่ละคันนะ มาคันที่ 4 กันหน่อยครับนี่เลย คันที่ 4 ของเรานะครับคันนี้เลยครับผมอย่างสวยนะเป็น4ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่เลย เนี่ยเขารอเลยครับ Toyota Revo คันนี้นะนี่ครับ4ประตูนะเกียร์ออโต้ครับนี่ครับส่งมอบนะเรียบร้อยลูกค้าคันนี้ป้ายแดงห้างประมาณ 900,000 กว่าขายแค่ถูกทุน 50% ครับ นี่ครับที่เด็ดนะวันนี้ส่งมอบมูล 5,000 บาท 5 คันครับสำหรับทีมแบงค์เซลโต้นะสนใจครับพี่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะลูกค้าแนะนำมาครับรับเลยครับแนะนำ 10,000 บาทส่วนลดไปเลยครับสูงสุด 100,000 บาทแต่ละคันครับแล้วบอกเลยว่า save ดีมากเหมือนคันนี้เลย Accord สวยขนาดนี้ครับป้ายแดงนั้น8นะ save ลงประมาณ 700,000 บาทครับสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับพี่ติดต่อได้เลยครับทีมแบงค์ที่เบอร์094ครับ526034หรืออะไรที่แอดปั้นเขียว@444ครับผมสวัสดีครับ